セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ พบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ไฮสคูลโรแมนติกคอมเมดี้อย่างเรื่อง Drive Me Crazy จะเป็นอย่างไรเมื่อสาวทันสมัยกับหนุ่มต่อต้านสังคม ที่เป็นคู่กัดกัน ต้องมาแสดงบทรักฝืนใจออกเดทปลอมๆภายในโรงเรียน เพื่อผลประโยชน์บางอย่างของตัวเอง เธอกับเขาจะแสดงความรักต่อกันอย่างไม่หลุดโป๊ะออกมาได้หรือไม่นั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิกแก๊งแมวอ้วน ไม่เพียงแต่เพื่อนๆจะได้สนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สมาชิกทุกคนยังมีไอคอนเหมียวอ้วนน่ารักไว้ใช้เพื่อพูดคุยกันเวลาคอมเมนต์และเลี้ยงเหมียวอ้วนเพื่อเติบโตไปพร้อมๆกัน หากอยากจะสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กัน ก็อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เราได้รู้จักกับนิโค เด็กสาวคณะกรรมการนักเรียนที่มีแบบแผนในการใช้ชีวิตของตัวเอง เธออาศัยอยู่กับแม่ที่หย่าร้างกับพ่อไปแล้ว และกำลังตื่นเต้นกับการเป็นแม่งานในการจัดงานเลี้ยงฉลองครบร้อยปีของโรงเรียน ขณะเดียวกันหนุ่มข้างบ้านอย่างเชส ตื่นขึ้นจากที่นอนด้วยสภาพสลึมสลือ เขาเป็นหนุ่มสุดห่ามที่ใช้ชีวิตแหกกฎและอาศัยอยู่กับพ่อเพียงสองคน หลังจากที่แม่ของเขาได้เสียไปแล้วด้วยโรคร้าย ดูเหมือนพ่อของเชสกับแม่ของนิโคก็ยังแอบมี something jingle bell กันอย่างลับๆอีกด้วย เชสกับนิโคเคยเป็นเพื่อนสนิทกันสมัยเด็กเพราะความที่บ้านอยู่ติดกันและอายุเท่ากันทำให้ทั้งสองต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่ด้วยความห่ามของเชสบวกกับความเจ้าระเบียบแบบแผนของนิโคทำให้ทั้งสองมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน จนพวกเขาได้กลายเป็นคู่กัดและเลิกสนิทกันไปโดยปริยาย ที่โรงเรียนนิโคเป็นที่รู้จักของนักเรียนทุกคน เพราะเธอเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของโรงเรียน แถมยังเป็นสาวสังคมที่มีเหล่าเพื่อนๆนักแบบแผนแนวเดียวกัน คอยสนับสนุนแนวคิดของเธออยู่เสมอ ส่วนเชสเขาเป็นนักเคลื่อนไหวที่ไม่ได้รับความนิยม แถมชอบสร้างปัญหาประท้วงกฎของโรงเรียน เพื่อกลั่นแกล้งกลุ่มนักเรียนอย่างนิโค ซึ่งเขาก็มักจะถูกเรียกตัวเข้าห้องปกครองกับเหล่าแก๊งเพื่อนสุดฮามอยู่บ่อยครั้ง เชสมีแฟนสาวในกลุ่มประท้วงเดียวกันอย่างดอชีและดูเหมือนทั้งสองจะคลั่งรักกันเป็นอย่างมากอีกด้วย ส่วนนิโคเธอต้องการออกเดทในฝันกับแบรดเชลดอนนักบาสเกตบอลดาวรุ่งของโรงเรียน ซึ่งเขาก็ทำท่าทางจะสนใจเธอ แต่นิโคที่ต้องการให้แบรดขอเธอออกเดทอย่างเป็นทางการ ก็ไม่กล้าที่จะเผยความในใจของตัวเองออกมาด้วยเช่นกันทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองอยู่กันแบบครึ่งๆกลางๆ จนมันร่วงเลยไปถึงงานแข่งขันบาสเกตบอลของโรงเรียน ที่นิโคเป็นแฟนตัวยงคอยไปเชียร์แบรดอยู่เสมอ เธอไปดูการแข่งนี้กับเพื่อนสนิทในกลุ่มอย่างอลิเชีย ที่ดูจะเป็นคนคอยแนะนำและตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ของแบรดให้กับนิโค ซึ่งมันก็สายไปเสียแล้ว เพราะการแข่งขันในครั้งนี้ มันกลับทำให้แบรดได้ตกหลุมรักสาวเชียร์ลีดเดอร์ของอีกโรงเรียนเข้าอย่างจัง นิโครู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก เพราะเธอก้าวช้าไปเพียงแค่ก้าวเดียว ช่วงจังหวะใกล้เคียงกัน เชสก็ถูกดอชีแฟนสาวสุดคลั่งรักของเขาบอกเลิกโดยเหตุผลที่เขาและเธอมีทัศนคติที่แตกต่างกัน ซึ่งมันก็ทำให้เชสรู้สึก hurt หนักแบบสุดๆ เขาซึมเศร้า ไม่กินไม่นอน หมกตัวอยู่แต่ในห้องนานหลายชั่วโมง จนเพื่อนๆต้องลากตัวเขาออกจากห้อง เพื่อไปดูสาวที่เดฟหนึ่งในเพื่อนสนิทของเชสได้นัดไว้ผ่านโลกโซเชียล แต่เมื่อเวลาผ่านไปสาวเจ้าก็ไม่ปรากฏตัว บวกกับมีข้อความเรียกรถรับส่งคนเมาของเดฟดังขึ้นทำให้ได้รู้ว่าเดฟทำงานพิเศษตอนกลางคืน เพื่อรับส่งคนเมาตามงานปาร์ตี้ต่างๆ เพราะเขาจะได้มีประวัติดีในการเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งในครั้งนี้เชสกับเรย์เพื่อนอีกคนก็ได้ขอติดรถของเขาไปด้วย และเมื่อมาถึงบ้านงานปาร์ตี้ที่เรียกรถของเดฟ เชสก็ได้พบกับนิโคที่เมาขาดสติเพราะเสียใจเรื่องของแบรดเธอเริ่มตัดพ้อว่าตัวเองต้องขายหน้ากับเพื่อนๆทุกคนเป็นแน่ เมื่อถึงวันงานเลี้ยงของโรงเรียน เพราะเธอจะกลายเป็นสาวผู้โดดเดี่ยวที่ไม่มีคู่ควงไปงาน และเมื่อมาถึงบ้านนิโคที่อารมณ์เสียก็เปิดหนังสือรุ่นเช็คหนุ่มที่สามารถพาเธอควงไปงานได้ ซึ่งมันก็ไม่มีหนุ่มคนไหนที่เธอจะยินดีด้วยเลยสักคน จนได้หยุดชะงักที่รูปของเชส และมันก็ทำให้นิโคได้คิดแผนการบางอย่างขึ้นมา เธอโทรไปหาเชสทันที ซึ่งห้องนอนของทั้งสองก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันพอดี นิโคได้รู้ว่าเชสได้เลิกกับแฟนสาวของเขาไปแล้ว แต่เขาก็ยัง hurt เป็นอย่างมาก ก่อนที่จะยื่นข้อเสนอให้เชสควงเธอออกเดทแบบเปิดตัวเพื่อดึงดูดความสนใจ และสร้างความหึงหวงให้กับแฟนเก่าของเขา เพื่อหวังว่าดอชี่จะกลับมา ส่วนนิโคก็จะได้สยบข่าวเรื่องที่เธอไม่มีคู่ควงไปงานเลี้ยงของโรงเรียน เชสครุ่นคิดอย่างหนัก เพราะสิ่งนี้มันจะทำให้เขาต้องถูกเพื่อนในกลุ่มมองไม่ดีเป็นแน่ แต่ด้วยความที่อยากจะกลับไปคืนดีกับดอชี่ทำให้เขายอมตกลงทำแผนการนี้กับนิโค เช้าวันถัดมาเชสได้ปีนหน้าต่างเข้ามาหานิโคที่ห้องเพื่อตอบรับแผนการของเธอ และนิโคก็เริ่มจัดการแผนนี้โดยการจัดการแปลงโฉมให้กับเชส เปลี่ยนเป็นลุคหนุ่มสุดเนี้ยบเพื่อที่เขาจะได้เข้าขากับกลุ่มเพื่อนๆของเธอได้ และไม่ถูกมองเป็นตัวประหลาด เมื่อมาถึงโรงเรียนเดฟกับเรย์เพื่อนสนิทของเชสต่างตกตะลึงกับลุคใหม่ของเชสเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่เข้าใจถึงการกระทำในครั้งนี้ ซึ่งเชสก็ได้บอกเหตุผลอย่างไม่ปิดบังไปว่า มันเป็นเพียงแค่การแสดงของนิโคกับเขา เพื่อเรียกร้องความสนใจให้กับดอชี่ก็เท่านั้น แต่เมื่อดอชี่ที่ได้เห็นลุคใหม่ของเชส เธอกลับแสดงท่าทางไม่ใส่ใจเท่าไหร่ และบอกอย่างตักเตือนไปว่า อย่าให้นิโคมาเปลี่ยนแปลงตัวตนที่แท้จริงของเขาไปได้ ก่อนจะเดินจากไปอย่างไร้เยื่อใยหลังเลิกเรียนนิโคได้พาเชสมาดูการแข่งขันบาสเกตบอลของโรงเรียน เพื่อหวังให้แบรดได้แอบเสียดายเธอบ้าง แต่เขากลับไม่มองเข้ามาหาเธอเลยแม้แต่น้อย ส่วนเชสก็ดูจะเข้ากับกลุ่มเพื่อนๆของนิโคได้เป็นอย่างดี จนหลายคนเริ่มยอมรับในตัวของเขาขึ้นมาอย่างง่ายดาย หลังจากจบการแข่งขันบาสเกตบอล เชสกับนิโคได้กลับบ้านด้วยกัน พร้อมพูดคุยเรื่องต่างๆอย่างสนิทสนมและเปิดเผย โดยที่ทั้งสองไม่รู้ตัวเลยว่า พวกเขาต่างเป็นตัวของตัวเองเมื่อได้อยู่ด้วยกัน วันถัดมาเรย์ได้เสนอวงดนตรีที่เขาเคยเป็นมือกล้องถ่าย เอ็ม วี ให้กับนิโค เพื่อเป็นตัวเลือกให้เธอ ใช้วงนี้ในการแสดงของโรงเรียนที่ใกล้จะมาถึงนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าเรย์ก็จะแอบชอบนิโคอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดเรื่องนี้กับเธออยู่ดี ระหว่างนี้เชสกับนิโคก็ยังดำเนินแผนการของตัวเองไปเรื่อยๆ จนเชสเริ่มทำตัวห่างเหินกับเพื่อนสนิทของเขา ซึ่งเหล่าเพื่อนๆก็ต่างกลัวว่าเชสจะกลับมาไม่ได้ พวกเขาตัดสินใจพูดเพื่อเตือนสติเชส แต่เชสที่รับฟังก็ยังคงสนุกกับเพื่อนกลุ่มใหม่ของเขาอยู่ดี ในคืนหนึ่งเชสได้พานิโคมายังผับที่เขาชอบมากับดอชีและเพื่อนๆในแก๊ง ซึ่งเรที่เห็นนิโคก็ได้ชวนเธอไปเต้นรำด้วยกัน ขณะเดียวกันอาลีเชียเพื่อนสนิทของนิโคก็พยายามจะปั่นให้แบรดไม่ชอบนิโค และอาลีเชียก็ทำท่าเข้าไปอ่อยแบรดแทน ส่วนเชสที่เห็นนิโคกำลังเต้นรำกับเรอย่างสนุกสนาน ก็เข้าไปร่วมแจมด้วย เพราะเขารู้สึกห่วงเธอขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว แต่เมื่อเต้นกันได้ไม่กี่เพลง เชสก็ขอตัวออกมาเพื่อไปหาน้ำให้กับนิโค และมันก็ทำให้เขาได้พบกับดอชีที่ในตอนนี้เธอได้ควงแฟนหนุ่มคนใหม่ไปเสียแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้เชสรู้สึกช็อกและทำตัวไม่ถูกขึ้นมาทันที ก่อนที่นิโคที่เห็นเหตุการณ์จะเดินเข้ามาจูบเขาต่อหน้าดอชีเพื่อแสดงให้เห็นว่าเชสไม่ได้เสียศูนย์แต่อย่างใด ซึ่งดอชีที่เห็นเช่นนั้นก็แสดงท่าทางไม่พอใจขึ้นมา และเดินจากไปอย่างหัวเสียในทันที เชสได้กล่าวชื่นชมนิโคที่เธอช่วยเขาเอาไว้ และขอคารวะบทนักแสดงตุ๊กตาทองยอดเยี่ยม ซึ่งดูเหมือนนิโคจะหยุดชะงักเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำนี้ เพราะเธอเดินเอาใจลงไปเล่นกับเรื่องนี้เข้าเสียแล้ว หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เชสได้กลายเป็นหนุ่มฮอตที่เหล่าสาวๆในโรงเรียนต่างหมายปองเขาเป็นอย่างมาก ส่วนนิโคก็ได้แต่แอบเฝ้ามอง และห่วงเขาขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว เมื่อถึงวันหยุดเชสได้มาเที่ยวกับแก๊งเพื่อนๆของนิโค ซึ่งทุกคนต่างมีแบบแผนและ pattern ที่เหมือนกันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแว่นกันแดด กางเกงว่ายน้ำที่เพื่อนในกลุ่มต้องใส่ยี่ห้อเดียวกัน เหล่าชายหนุ่มต่างพูดถึงเรื่องของสาวๆ ส่วนเหล่าสาวๆ ก็ต่างเมาส์เรื่องของตัวเองกันอย่างสนุกปาก ระหว่างนั้นเชสก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับดีวายเด็กสาวผมทองหน้าตาน่ารักที่เป็นสมาชิกใหม่ในแก๊งไม่ต่างกับเชส และบทสนทนาของทั้งสองก็ทำให้เชสคิดขึ้นมาได้ว่า ตัวเองกำลังพยายามเข้ามาเป็นเหมือนกับพวกแก๊งที่เขาต่อต้านมาโดยตลอด โดยทิ้งความเป็นหนุ่มขวางโลก ซึ่งมันก็ทำให้เชสรู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก ว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นแบบไหนกันแน่ อาลีเชียยังคงปั่นให้สาวเชียร์ลีดเดอร์ที่เป็นแฟนของแบรดมองว่าเขาไม่ดี เพื่อที่อาลีเชียจะได้ทำให้ทั้งสองเลิกกัน และเข้ามาแทรกรอยร้าวที่เธอได้ทำขึ้นมานั่นเอง ในคืนนั้นเมื่อนิโคกับเชสได้กลับมาถึงบ้าน พวกเขาได้เปิดใจพูดคุยกัน ถึงเรื่องราวที่ทำให้ทั้งสองเลิกเป็นเพื่อนสนิทกัน ซึ่งมันก็ทำให้เชสได้รู้ว่าในตอน สิบเอ็ด ขวบ แม่ของเชสป่วยเป็นมะเร็งขั้นรุนแรง นิโคไม่อยากเข้ามาที่บ้านของเขา เพราะเธอไม่สามารถรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เธอร้องไห้ทุกครั้งเมื่อได้เห็นแม่ของเชส และเสียใจทุกครั้งเมื่อได้เห็นเชสกำลังเศร้า จนเมื่อแม่ของเชสได้ตายจากไป เขาก็ได้เปลี่ยนเป็นเด็กเฮี้ยวที่ทำตัวแหกกฎในโรงเรียนทำให้นิโคไม่กล้าที่จะเข้าไปเป็นเพื่อนกับเขา จนเธอต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกับเชสตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งเชสก็ได้บอกไปว่าตอนนี้เขาเลิกทำตัวแบบนั้นแล้ว หลังจากนั้นทั้งสองก็ทำท่าเหมือนจะจูบกัน แต่ข้อตกลงที่คุยกันไว้มันค้ำคอทำให้พวกเขาทำได้แค่เพียงบอกราตรีสวัสดิ์กันเท่านั้น ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป วันถัดมาในคาบวิทยาศาสตร์ นิโคถูกจับคู่ให้ทำการทดลองกับดอชี ทั้งสองได้พูดคุยกันถึงเรื่องเชส นิโคไม่เห็นด้วยที่ดอชีทำเหมือนกับว่าเชสเป็นเพียงแค่หนูทดลองของเธอ เพราะเขาเป็นผู้ชายที่อ่อนไหวมากกว่าที่คิด แต่ดอชีที่ไม่เชื่อก็พยายามจะแก้ต่างให้ตัวเอง จนนิโคได้ตัดสินใจเล่าเรื่องแม่ของเชสให้กับดอชี่ฟัง และเมื่อดอชี่ได้ฟังเช่นนั้น ความคิดทุกอย่างด้านลบที่มีกับเชสก็ได้หายไปในทันที ในคืนนั้นนิโคกับเชสได้มางานปาร์ตี้ที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง และขณะที่นิโคกำลังรอเข้าห้องน้ำแบรดก็ได้เข้ามาพูดคุยกับเธอ ซึ่งมันก็ทำให้นิโคได้รู้ว่าในตอนนี้แบรดได้เลิกกับแฟนเชียร์ลีดเดอร์ของเขาไปแล้ว จังหวะเดียวกันอาลิเชียก็ได้เข้ามาปั่นให้เชสหันไปมองที่นิโค ขณะกำลังพูดคุยกับแบรดเพื่อทำให้เชสถอดใจและคิดไปว่าภารกิจของทั้งสองสำเร็จตามเป้าหมายแล้วก่อนที่อลิเชียจะทำท่าเข้าไปอ่อยเชสจนเขาได้เผลอไปจูบเธอยังไม่ทันตั้งตัวซึ่งมันก็เข้าแผนของอลิเชียเธอได้ตะโกนให้นิโคหันมาเห็นพอดีจนนิโคเข้าใจผิดและตัดเยื่อใยจากเชสด้วยความผิดหวังในทันทีในเหตุการณ์นี้เชสย้อมใจจนเมาอย่างหนักเขาได้เรียกรถรับส่งคนเมาของเดฟให้มารับกลับบ้านแต่ระหว่างทางเมื่อเดฟเริ่มเล่าถึงสาวในโซเชียลให้เชสฟังเชสที่ดูเปลี่ยนไปก็ทำท่าไม่สนใจเพื่อนของเขาทำให้สองเพื่อนซีเริ่มมีปากเสียงกันจนเชสที่โมโหก็ได้ตัดสินใจลงจากรถกลางทางและเดินกลับบ้านแทนเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่านิโคกับเชสกลับมาห่างกันเหมือนครั้งแรกที่เคยเป็นดอชี่ได้กลับมาขอคืนดีกับเชสนิโคได้รับความสนใจจากแบรดส่วนแก๊งเพื่อนกับเชสก็ยังคงเป็นตัวป่วนในโรงเรียนเหมือนเดิมซึ่งดูเหมือนสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกติแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือเชสกับนิโคที่พวกเขายังคงฝืนความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองอย่างเห็นได้ชัดเมื่อคืนวันงานฉลองร้อยปีของโรงเรียนมาถึงนิโคได้ตัดสินใจไปงานกับเรย์เพราะในตอนนี้เธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับแบรดแล้วและยังคงเสียใจกับเรื่องเชสเป็นอย่างมากซึ่งเรย์ดูจะดีใจที่อย่างน้อยนิโคยังสนใจในตัวของเขาถึงต่อให้เธอจะแสดงสถานะชัดเจนว่าเธอคิดกับเขาแค่เพื่อนก็ตามส่วนอลิเชียที่เห็นนิโคมากับเรย์ก็ได้เล่นละครเดินเข้ามาแสดงความเสียใจกับนิโคถึงเรื่องที่นิโคไม่ได้ควงแบรดมาที่งานนี้ด้วยซึ่งนิโคที่รู้ว่าอลิเชียเป็นเพื่อนสองหน้าก็ได้พูดตอบกลับไปว่าแบรดชวนฉันแต่ฉันมีคู่เดทแล้วฉันเลยบอกกับเขาไปว่าเธอน่าจะเป็นคนที่ง่ายกว่าและเมื่ออลิเชียได้ยินคำประชดประชันนี้เธอก็เดินจากไปด้วยความหัวเสียในทันทีขณะเดียวกันเชสที่ไม่ได้มาร่วมงานก็ได้มาผับเจ้าประจำที่เขาชอบมากับดอชี่แต่ในครั้งนี้เชสก็ไม่สามารถฝืนความรู้สึกของตัวเองได้อีกต่อไปเขาได้ส่งสายตาบอกกับดอชี่ไปว่าความรู้สึกของเขามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วก่อนจะเร่งเดินออกมาเพื่อไปยังงานเลี้ยงของโรงเรียนจังหวะเดียวกันเดฟที่นัดเจอสาวโซเชียลของเขามาโดยตลอดก็ได้ควงสาวคนนั้นมางานนี้ด้วยและมันก็เผยให้เห็นว่าหญิงสาวคนนั้นคือดีวายเด็กสาวสุดฮอตที่อยู่ในแก๊งของนิโคซึ่งทั้งสองก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีและไม่นานเชสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในงานอย่างยิ่งใหญ่เรที่สังเกตเห็นสีหน้าของนิโคที่มีความสุขเมื่อได้เห็นเชสก็ยอมสละคู่ควงในฝันของเขาคืนให้กับเพื่อนสนิทไปอย่างง่ายดายทำให้เชสกับนิโคได้ปรับความเข้าใจกันและได้ร่วมเต้นรำในงานกันอย่างมีความสุขหลังจากจบงานเชสกับนิโคได้กลับมาที่บ้านด้วยกันทั้งสองจูบกันอย่างหวานซึ้งเพื่อส่งกันเข้าบ้านอย่างดูดดื่มแต่แล้วไม่นานพวกเขาก็ได้เห็นว่าพ่อของเชสกับแม่ของนิโคเพิ่งมีสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันออกมาจากบ้านไม่ต่างกันพวกเขาดูจะตกใจอยู่ไม่น้อยเมื่อได้เห็นลูกๆของตัวเองมองเข้ามาอย่างประหลาดใจทำให้พ่อกับแม่ตัดสินใจบอกกับลูกๆไปว่าพวกเราจะย้ายมาอยู่ด้วยกันแต่ก็ยังลังเลกับสถานะของนิโคกับเชสว่าทั้งสองจะเป็นอะไรกันต่อจากนี้ซึ่งลูกๆก็ดูจะไม่ใส่ใจกับปัญหานี้และบอกให้พ่อกับแม่ไปคิดกันเอาเองก่อนที่ทั้งสองจะขอตัวไปที่บ้านต้นไม้สมัยเด็กด้วยท่าทางสวีทหวานกันอย่างมีความสุขการที่ไม่ต้องถูกชอบโดยทุกคนไม่ต้องถูกรักโดยทุกคนและไม่ต้องถูกคิดถึงโดยทุกคนทั้งหมดที่ว่านั้นแค่คนคนนั้นเพียงคนเดียวก็พอแล้วและหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยและในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะและก่อนจะจากกันไป ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ Sailorb Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ